กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผมคนเดิมนะครับ Twin T นะครับก็วันนี้เราจะมาพูดถึงการ์ตูนไทยในตำนานที่ค่อนข้างที่เคยเป็นกระแสเรื่องนึงเลยก็คือเรื่องของการิน ปริศนาคดีอาถรรพ์นะครับ ก็เป็นผลงานของฝีมือคนไทยเลยนะครับ เป็นหนังสือการ์ตูนที่ได้รับความนิยมค่อนข้างที่จะสูงมากมีทั้งเป็นการ์ตูนเองแล้วก็มีทั้ง นิยายหรือว่าโนเวลเลยนะครับ ก็เนื้อเรื่องว่าด้วยผู้ชายคนหนึ่ง ที่ชอบ เรื่องราวลี้ลับปริศนาอาถรรพ์ต่างๆมากมายและพิธีกรรมไสยศาสตร์ ชื่อของเขาชื่อว่าการิน จินตเมธนะครับ เขาเป็นคนที่ทำตัวประหลาดตลอดเวลาซึ่งวันหนึ่งเขาก็ได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ชื่อว่ารันทิมานะครับซึ่งเป็นผู้หญิงที่มีญาณ6นะครับมีญาณทิพย์นั่นแหละสามารถสัมผัสถึงวิญญาณสัมผัสถึงเรื่องราวอาถรรพ์ต่างๆได้แต่การินน่ะไม่มีสิ่งที่เขาต้องการ ก็คือญาณอาถรรพ์ของรันทิมาแล้วการินก็ชอบ พาเรื่องต่างๆมา สู่โรงเรียนตลอดไม่เชิงว่าหาเอาเรื่องมาใส่โรงเรียนหรอกแต่ว่ามันเกิดปัญหาต่างๆแล้วทำให้การินกับรันต้องไปพัวพันกันเรื่องนี้ตลอดซึ่งคือถ้าการินไม่มีรันนี่คือการินก็ค่อนข้างจะแย่เหมือนกัน และเรื่องราวของ การินปริศนาคดีอาถรรพ์เนี่ย ถือได้ว่าเป็นแบบตัวท็อปๆของเมืองไทยเลยเพราะว่ามันยกเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อ ปริศนาอาถรรพ์ต่างๆมากมายเช่นผมจะยกตัวอย่างให้ก็คือ ภาคปริศนา เล่มที่5นะครับ ชื่อสะพานมรณะ สู่ความนิรันดร์อะไรสักอย่างนั่นแหละก็คือเล่มที่5เล่มที่5เนี่ยมันจะเล่าถึงความเชื่อของการ จะเรียกว่าไงมันเป็นความเชื่อที่เชื่อกันมาแต่โบราณนะครับความเชื่อที่ว่ารถไฟเมื่อแล่นไปเนี่ย ตอนที่พระจันทร์เต็มดวงจะทำให้ คนฟื้นคืนชีพขึ้นมาอะไรประมาณนั้นน่ะ แล้วก็สอดแทรกความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยเช่นเรื่องของสะพานรถไฟสายมรณะที่จังหวัดกาญจนบุรีอะไรเงี้ยผมข้างแบบโอ้ว่ะมันสนุกค่อนข้างสนุกเลยแล้วเนื้อเรื่องของเล่มอื่นๆก็จะมีแบบ พิพิธภัณฑ์คนบาป ตุงหนังมนุษย์ผีตาโขน อุกกาบาตนี่โอ้เล่มนั้นค่อนข้างที่จะแปลกเหมือนกันโอ้โหฉีกเลยฉีกเลยแล้วก็เรื่องของ คฤหาสน์อะไรทุกอย่างนั่นแหละจำไม่ได้แล้วแต่เล่มหลังก็ไม่ค่อยติดตามนะครับก็แต่เล่มแรกค่อนข้างจะสนุกเลยสนุกมากก็หลังจากที่ผมอ่านไปเล่มแรกเนี่ยคือผมบอกไว้ว่าเฮ้ยแม่งโคตรโคตรโคตรเจ๋งอ่ะคือแบบทำได้ไงอ่ะเล่มแรกเปิดมาเล่มโคมลอยโอ้โห แทบจะแบบกราบคนเขียนเลยคือแบบโอ้โหคุณเขียนได้ยังไงแต่ว่าผมบอกแล้วผมไม่เคยอ่าน นิยายเลยนะก็ความโด่งดังของมันเนี่ย ถ้าคนสงสัยว่าเอ๊ะมันโด่งดังขนาดนั้นเลยเหรอคือความโด่งดังของมันเนี่ยถึงขั้น EQ Plus นะครับ EQ Plus ที่เป็นผมเคยอ่าน EQ Plus EQ Plus เป็นสำนักพิมพ์ที่ทำเกี่ยวกับเรื่องราวของประวัติศาสตร์ไทยนะครับประวัติศาสตร์ไทยทำเป็นการ์ตูนแล้วก็มีเรื่องดังๆของEQ Plus เลยดังๆก็คือลาฟอร่านะครับเจ้าหญิง อะไรสักอย่างเจ้าหญิงทิวานั่นแหละ ก็ได้ซื้อลิขสิทธิ์การินไปทำเป็นหนังสือของตัวเองนะครับชื่อว่าการินจูเนียร์ปริศนาคดีอาถรรพ์เหมือนเดิมแต่ว่ากิมมิคมันจะต่างแบบการินต้นฉบับไปอย่างสิ้นเชิงเลยเพราะว่าการินเวอร์ชันนี้เป็นการินที่ เข้าไปสู่โลกของปริศนาเรื่องราวเกี่ยวกับผู้ผีต่างๆเช่น มัมมี่ แวมไพร์ ผีปอบแฟรงเกนสไตน์มนุษย์หมาป่ายูกิโอนะนะครับ ก็มันก็ค่อนข้างโอเคสนุกมากเลยสนุกแล้วก็มีการดวลอะไรอย่างเกิดขึ้นในนั้นด้วย เป็นการดวลกันด้วยความเชื่อนะครับซึ่งในเรื่องก็จะมีการินนะครับรันเหมือนเดิมรันก็มาอยู่ด้วยกัน ผมก็อยากให้ทุกคนนะช่วยอุดหนุนของไทยหน่อย แบบว่าหนังสือการ์ตูนไทยอะไรเงี้ยแบบมันจะได้ go inter ทีเพราะผมเชียร์เรื่องนี้มากอยากให้มัน go inter ไประดับต่างประเทศทีก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อไปนะครับตอนนี้ผมขอลา